ยินดีต้อนรับกลับมาที่ MAS Auto Garage วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่แตกต่างไปจากรถยนต์ มอเตอร์ไซค์หรือรถบรรทุกแต่เป็นเรื่องที่ตื่นเต้นไม่แพ้กัน เพราะวันนี้เราจะมาพูดถึงความภาคภูมิใจล่าสุดของวงการป้องกันประเทศของไทย นั่นก็คือโครงการเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ที่ถูกเปิดตัวออกมา และแน่นอนครับเรื่องนี้ไม่ใช่แค่คนไทยที่ให้ความสนใจ แต่ยังรวมไปถึงระดับนานาชาติด้วยเพราะนี่ถือว่าเป็นก้าวสำคัญทั้งในด้านเทคโนโลยี สมรรถนะและวิสัยทัศน์หลายคนก็สงสัยว่าเครื่องบินลำนี้มีประสิทธิภาพจริงแค่ไหน จะบินได้เร็วขนาดไหนอาวุธที่ใช้เป็นยังไง และที่สำคัญที่สุดคือราคาจะอยู่ตรงไหนวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันทั้งเรื่องดีไซน์ ความสามารถทางการรบเทคโนโลยีที่อยู่ภายในรวมไปถึงราคาที่หลายคนรอคอย ประเทศไทยของเราเริ่มปรับปรุงกองทัพอย่างต่อเนื่องและโครงการเครื่องบินรบใหม่ครั้งนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของแผนระยะยาวเพื่อให้ประเทศมีความพึ่งพาตัวเองมากขึ้น แต่เดิมทีเรามักจะต้องพึ่งพาการนำเข้า ไม่ว่าจะเป็น เอฟ สิบหก จากสหรัฐอเมริกาหรือ เจ เอ เอส สามสิบเก้า Gripen จากสวีเดน แต่ครั้งนี้การที่ไทยก้าวเข้ามาพัฒนาเครื่องบินรบเอง ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องกำลังทหาร แต่ยังเป็นการยกระดับอุตสาหกรรมวิศวกรรมและเป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจของคนทั้งชาติ มาดูในแง่การออกแบบกันก่อนเครื่องบินลำนี้มีทรงที่ดูเพรียวลม อากาศพลศาสตร์ดีด้านหัวถูกออกแบบมาเพื่อลดแรงต้านและลดการสะท้อนสัญญาณเรดาร์ มีลักษณะคล้ายเทคโนโลยี stealth อย่าง F สามสิบห้า ตัวหลังคา cockpit เป็นโดมใสขนาดใหญ่ ช่วยให้มองเห็นได้รอบทิศทางปีกออกแบบให้กว้างพอสมควรและทำมุมลาดไปด้านหลังเพื่อให้ได้ทั้งความมั่นคงและความคล่องตัวในการบิน ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่ามีความคล้ายกับเครื่องบินรุ่น สี่จุดห้า Generation อย่าง เจ เอฟ สิบเจ็ด หรือ เอฟ สิบหก รุ่นต้นๆ แต่ก็มีการผสมผสานดีไซน์ใหม่ๆที่ได้แรงบันดาลใจจาก Stealth Jet ด้วย ด้านสมรรถนะมีรายงานว่าเครื่องบินรุ่นนี้จะสามารถทำความเร็วได้ถึงแมท หนึ่งจุดแปด แมท สอง ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับเดียวกับเครื่องบินขับไล่หลายรุ่นในปัจจุบันใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนที่น่าจะนำเข้าจากรัสเซียหรือจีน มีกำลังขับสูงมาก และเมื่อเปิด Afterburner ก็สามารถทำความเร็วเหนือเสียงได้สบายๆ ซึ่งเรื่องความเร็วนี้สำคัญมาก เพราะในสถานการณ์การรบใครสามารถเข้าปะทะหรือถอยออกได้เร็วกว่าย่อมได้เปรียบ อีกสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือระบบอิเล็กทรอนิกส์การบิน หรือ avionics เพราะเครื่องบินรบยุคนี้ไม่ใช่แค่บินเร็ว แต่มันคือคอมพิวเตอร์ติดปีกเลยทีเดียว มีข้อมูลว่ารุ่นนี้อาจติดตั้งเรดาร์ เอ อี เอส เอ ซึ่งสามารถจับเป้าหมายหลายเป้าพร้อมกัน ทนต่อการรบกวนสัญญาณและตรวจจับได้ไกลกว่าระบบเดิมๆ นอกจากนี้ภายในคอกพิทยังเป็นจอภาพดิจิทัลแบบทันสมัย พร้อมระบบแสดงผลบนหมวกนักบินทำให้สามารถเล็งและล็อกเป้าได้แค่หันตามอง คล้ายกับเทคโนโลยีใน F สามสิบห้า หรือ Gripen ด้านอาวุธเครื่องบินลำนี้ออกแบบมาให้เป็น multirole fighter หรือเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ สามารถติดตั้งได้ทั้งอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศ ระเบิดโจมตีภาคพื้น และแม้กระทั่งอาวุธต่อต้านเรือรบ ซึ่งตอบโจทย์ยุทธศาสตร์ของไทยที่มีพื้นที่ทางทะเลกว้างใหญ่ ความคล่องตัวก็น่าสนใจเช่นกันข้อมูลเบื้องต้นบอกว่ามีการออกแบบให้พลิ้วและพลิกตัวได้รวดเร็ว มีการพูดถึงความเป็นไปได้ในการใช้ระบบ Thrust Vectoring ในอนาคตซึ่งจะทำให้การรบในระยะประชิดมีประสิทธิภาพสูงขึ้นมาก ทีนี้มาถึงประเด็นที่หลายคนอยากรู้ที่สุด นั่นคือ ราคา ถ้าเปรียบเทียบกับ F สามสิบห้า จากสหรัฐที่ลำละเกือบ เก้าสิบ ล้านดอลลาร์ หรือ Gripen ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ เครื่องบินไทยรุ่นนี้ตั้งเป้าไว้ที่ราวๆ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ต่อลำซึ่งถูกกว่าครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว ทำให้มีโอกาสจัดหาได้จำนวนมากขึ้น ค่าใช้จ่ายตลอดอายุการใช้งานก็สำคัญไม่แพ้กัน หลายประเทศซื้อเครื่องบินราคาแพงได้แต่บำรุงรักษาไม่ไหวไทยพยายามแก้ปัญหานี้ด้วยการออกแบบให้ซ่อมบำรุงง่าย ใช้ชิ้นส่วนที่หาทดแทนได้ง่าย และมีระบบ avionics แบบ modular ที่สามารถอัปเกรดได้ในอนาคตโดยไม่ต้องเปลี่ยนทั้งลำ ซึ่งช่วยประหยัดงบในระยะยาว อีกหนึ่งข้อดีคือเรื่องความเป็นอิสระในการป้องกันประเทศ เพราะหากผลิตเองได้ไทยจะไม่ต้องคอยพึ่งพาประเทศอื่น ไม่ต้องรออนุมัติการขายอะไหล่หรืออาวุธและยังสร้างองค์ความรู้ทางวิศวกรรมการบินภายในประเทศ ส่งผลให้เกิดงานเกิดอุตสาหกรรมต่อเนื่องและพัฒนาไปถึงการบินพลเรือนในอนาคตได้ด้วย แต่ต้องพูดตรงๆว่าการสร้างเครื่องบินขับไล่เองไม่ใช่เรื่องง่าย เกาหลีใต้เองก็ใช้เวลาหลายสิบปีกว่าจะได้ เค เอฟ ยี่สิบเอ็ด และต้องใช้งบมหาศาลไทยเองก็ยังอยู่ในช่วงแรกแรกทุกอย่างขึ้นอยู่กับงบประมาณการทดสอบและความร่วมมือกับพันธมิตรถ้าเดินหน้าต่อเนื่องเราน่าจะได้เห็นรุ่นที่ใช้งานจริงราวๆปี สองพันสามสิบ เป็นต้นไป เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างสิงคโปร์ที่ใช้ F สามสิบห้า หรืออินโดนีเซียที่กำลังซื้อเครื่องรุ่นใหม่ไทยก็ต้องทำให้โครงการนี้ทั้งคุ้มค่าและเชื่อถือได้ จุดแข็งจึงอยู่ที่ราคาและจำนวน เพราะต่อให้ไม่ล้ำสมัยที่สุดแต่ถ้าสามารถจัดหาได้มากกว่าก็ยังสร้างสมดุลทางทหารในภูมิภาคได้ แล้วทำไมเรื่องนี้ถึงน่าสนใจสำหรับแฟนแฟน MAS Auto Garage ที่ปกติเราพูดแต่เรื่องรถ ก็เพราะว่าเครื่องบินรบเปรียบเสมือนฟอร์มูล่าหนึ่งของโลกวิศวกรรมเลยครับ มันคือตัวผลักดันเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุด หลายอย่างที่เราเห็นในรถสปอร์ตหรือซูเปอร์คาร์วันนี้ ล้วนเคยถูกพัฒนาขึ้นมาใช้ในเครื่องบินรบก่อน ไม่ว่าจะเป็นวัสดุคอมโพสิตระบบนำทาง หรือแม้แต่หลักการอากาศพลศาสตร์ ในเชิงกลยุทธ์หากต้องเผชิญหน้ากับเครื่องรุ่นเก่าอย่าง เอ็ม ไอ จี ยี่สิบเอ็ด หรือ F สิบหก รุ่นแรกแรกเครื่องบินไทยรุ่นใหม่นี้จะได้เปรียบแน่นอน เพราะเรดาร์และระบบอาวุธที่ทันสมัยกว่า แต่ถ้าเจอกับรุ่น สี่จุดห้า Gen อย่างราเฟลหรือกริปเป็นการต่อสู้ก็จะสูสีส่วนถ้าเทียบกับ ห้า Gen อย่าง F สามสิบห้า ก็ต้องยอมรับว่ายังเสียเปรียบในด้าน stealth และการเชื่อมโยงข้อมูล แต่เมื่อดูที่ต้นทุนแล้วถือว่าไทยได้ประสิทธิภาพคุ้มค่ามาก สรุปแล้วถ้าพูดเรื่องสมรรถนะถือว่ามีความหวังว่าจะทำได้ดีมีความเร็วคล่องตัวและอาวุธหลากหลายราคาก็อยู่ในระดับที่แข่งขันได้ และที่สำคัญที่สุดคือการสร้างความมั่นคงและอิสระให้กับประเทศ อุปสรรคคือเรื่องงบประมาณการทดสอบและความต่อเนื่องของโครงการ สำหรับผมนี่ถือเป็นก้าวที่กล้าหาญและน่าภูมิใจของไทย แม้จะต้องใช้เวลาอีกหลายปีกว่าจะได้ผลเต็มที่ แต่การที่เราเริ่มก้าวสู่เส้นทางนี้ ก็ถือว่าชนะไปครึ่งหนึ่งแล้ว และนี่ก็คือการเจาะลึกเรื่องโครงการเครื่องบินขับไล่ใหม่ของไทยในวันนี้ หวังว่าจะถูกใจทุกคนถึงเราจะไม่ค่อยได้พูดเรื่องเครื่องบินใน MAS Auto Garage แต่เรื่องนี้มันพิเศษจริงๆ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์มาคุยกันว่าคุณคิดยังไงกับการที่ไทยสร้างเครื่องบินรบเอง คุ้มค่าหรือเปล่าหรือควรซื้อจากต่างประเทศเหมือนเดิม ขอบคุณที่ติดตาม MAS Auto Garage แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า